อยู่ข้างหลังผู้บรรยายครับ sound engineer เครื่องเสียงครับอยู่ข้างหลังผู้บรรยายครับ
ครับก็ต้องขออนุญาตนะครับปรับไปให้ถือว่าดีที่สุดนะครับขอบคุณครับทีมงานเครื่องเสียง
อ่า
แล้วหนึ่งสองสาม จุดปล่อยอยู่แล้วก็คงจะไหลครับเพราะว่าสนามนี้ใครๆก็รู้ว่ากฎกติกา เข้มแข็ง
เช็คแล้ว
และแน่นตึก
ยังไม่ได้ที่
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกฎกติกาครับ
ไม่ใช่ที่
นิ่งแล้ว
มาดูคู่แรกเปิดหัวครับนาวาศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
จะพบกับเจ้าแม่ ประดู่ทองครับเรือปภหยุดก่อนครับปภปภตรงนี้แป๊บนึง
ปภแอบข้างตลิ่งก่อนครับ
เรือทุกลำครับนะยังไงก็ชิดตลิ่งด้วยนะครับนะตอนนี้ก็จะทำการปล่อยเรือคู่แรก คู่เปิดสนามนะครับ
ถูกต้องฮะ
นิ่งแล้ว
ใช่ฮะ
ร้อยสิบห้าปีแห่งการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วย พระราชทานของจังหวัดพิจิตร
ใช่
วัดท่าหลวงแห่งนี้
ครับ
เปิดศักราชคู่นี้คู่แรกเป็นการพายระหว่างนาวาศักดิ์สิทธิ์เรือจากสปปลาว
ถูกต้อง
อยู่ในร่องน้ำแดงครับเจอกับเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือราชนาวีไทยหรือสอรฟ
คู่แรกแสดงว่าเราดูของนอกกันเลย
ถูกต้อง
ครับเป็นเป็นเรือยาวใหญ่ใหญ่และก็ยาวครับพี่ออด
ครับ ไม่เกินห้าสิบห้าฝีพาย
แสดงว่าคู่แรกเนี่ยเปิดของนอก
ของนอกเลย
โอ้โหนานๆคนไทยจะได้ดูของนอกครับนาวาศักดิ์สิทธิ์
ออก
มา มาแล้วจะพ่อไม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจ๋าพ่อแม่พี่น้องที่มาจากจังหวัดอื่นก็ขอต้อนรับด้วยถือคู่นี้เป็นคู่แรกเปิดพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนาวาศักดิ์สิทธิ์ลงน้ำสีแดงอยู่ฝั่งกระโดดเจ้าแม่ประดู่ทองมาแบบกระจุยกระจับไปแบบนี้อย่างฟัดกันตัวเดียวคู่แรกก็ฟัดกันมันแบบนี้อารวะนาวาศักดิ์สิทธิ์นาวาศักดิ์สิทธิ์จะปดจะเบียดจะเสียดจะสีจะกันยีประดู่ทองได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ต้องตามติดติดตามกันตอนต่อไปกับล่องน้ำในน้ำของหนาวหัวตักจิตมองด้วยสายตาแล้วตั้งลำตั้งหลักตั้งเหลี่ยมได้ก่อนแล้วล่องน้ำล่องน้ำกันในน้ำของเจ้าแม่ ประดู่ทองพระแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเริ่มบดบี้ขยี้มาขยี้ขยำไล่บี้ก็คอก็คอจะขึ้นมาทันไม่ทันจะขึ้นมาทันไม่ทันล่องน้ำแดงนาวาตักจิตจะตีแรงแซงนี่อยู่ยังตีแรงแซงนี่อยู่นาวาตักจิตยังหนีเจ้าแม่ประดู่ทองไล่บี้ขยี้มาจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นไล่บี้มาทันทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันเรื่องหัวเมียอย่างนี้เหมือนผัวเมียตีกันแล้วล่องน้ำแดงในน้ำของเรือสปปเราไม่ต้องมีรากไอลมยังไงอยู่ยังไงอยู่หัวพายท้ายเปิดดูปลาดูทองปลาดูทองตามตะเกียกตะกายเพื่อเอาตัวรอดแล้ว
ดูสิว่าจะพ้นหรือไม่พ้นเรือสปปลาวนาวาศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนาวาศักดิ์สิทธิ์หนีประดูทองไล่วิ่งมาไล่วิ่งพยายามจะแซงประดูทองไล่จะแซงมาจะแซงทันไม่ทันประดูจะแซง ประดูจะแซงประดู
จับแดง จับแดง
ประดู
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 จับแดง
เข้า
เส้นชัย ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับสุดยอด
เดี๋ยวรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการคู่เดียวครับแหมคู่แรก
เป็นไง
เปิดสนามได้มันสุดยอดไปแล้ว
ใช่
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงครับนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เข้า เทียบทุ่นแล้ว
อย่างที่ขวัญไพทโพเคยบอกไว้ว่า
ว่า
นี่คือเร็วทันใจไวทัน